สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่ต่ายได้ปลูกกระเจี๊ยบไปนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นเช้าวันใหม่นะคะ เราก็จะมาเปิดกระถางออกนะคะ นี่ผลลัพธ์นะคะ เขาไม่เหี่ยวไม่โทรมเลยค่ะ เราย้ายต้นกล้าในช่วงเช้าก็จริงนะคะ แต่ว่าเรามีเคล็ดลับก็คือเอากระถางมาปิดแบบนี้นะคะ เป็นยังไงคะต้นกระเจี๊ยบ ไม่เฉาเลยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงอื่นๆกันนะคะ ที่เราปลูกไปนะ นี่นะคะ กระเจี๊ยบค่ะ ไม่เหี่ยวเลยนะคะ ย้ายในช่วงเช้า นี่ ไม่เหี่ยวเลยค่ะทุกคน ไม่โทรมด้วยนะคะ นี่ค่ะ โอเคเลย ที่เราปิดคลุมด้วยกระถางนะคะ ก็เป็นกระถางเปล่าๆแบบนี้นี่แหละค่ะ นะคะ เนี่ยเดินเปิดกระถางให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้มีดิน นี่ผ่านไป1วันแล้วนะคะ ที่เราปิดปกคลุมไว้นะคะ ทางนี้เป็นอย่างไร ทางนี้ก็โอเคนะคะ ใบชูนะคะ ไม่เหี่ยวนะคะ ใบไม่เหี่ยวเลย ใบชูตั้งค่ะ ทางนี้ก็ไม่เหี่ยวเลยนะคะ เมื่อสักครู่ที่เปิดกระถางไปนะ นี่นะคะ อีกต้นหนึ่งไม่เหี่ยวเลยค่ะ โอเคเลย นี่ไม่เหี่ยวเลยนะคะ ต้นนี้เพื่อนๆจำได้ไหมเอ่ย ตอนแรกอยู่มุมด้านข้างนี้นะคะ แล้วต่ายก็ย้ายมาอยู่ตรงกลาง นะคะ ไม่เหี่ยวเลยเหมือนกันค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดู3ต้นทางนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ชึบนี่นะคะ แล้วการที่เราปิดไว้อย่างเงี้ย เนี่ยดินบริเวณตรงเนี้ยเขาก็ยังมีความชื้นอยู่เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยยังเป็นแบบสีเข้มๆยังมีความชื้นอยู่ ส่วนด้านข้างก็คือเป็นสีอ่อนหมดแล้ว นะคะ การปิดปกคลุมเนี่ยมันก็มีข้อดีนะ คือช่วยเก็บความชื้นของดินได้ด้วยนะคะ นี่ โอเคเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่มีต้นไหนเหี่ยวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเค ต้นกระเจี๊ยบนะคะ ใบที่มันเป็นรูเนี่ยมันเป็นรูตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ก็คือโดยรวมแล้วโอเคมากๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ มาถ่ายพัฒนาการให้ดูนะคะ มาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าต้นกระเจี๊ยบที่เราย้ายเนี่ย ไม่มีต้นไหนเหี่ยวเฉาเลยสักต้นเดียวค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ